สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาล้างรถนะคะ กับล้างรถด่วนนะคะ ตรงเส้นกาญจนาค่ะ เรามาล้างรถแบบคือเด็กๆยังไม่เคยเข้ามาล้างค่ะ วันนี้คุณแม่ก็เลยพาขับพามาล้างล้างรถดูนะคะ ตอนแรกเขาก็จะฉีดน้ำให้ทั่วคันก่อนเนาะแล้วเขาก็จะแบบ ฉีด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 ได้ทั่วแล้วก็จะเช็ดข้างหลังค่ะ เพื่อให้สะอาดยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าไปในอุโมงค์ค่ะแล้วก็จะมีที่ขัดนะคะ มาขัดสองรอบค่ะขัดขัดขัดพร้อมฉีดน้ำโอ้สนุกมากเด็กกรี๊ดกันสลบเลยค่ะ เนี่ยเด็กๆแบบสนุกมากประมาณไปเที่ยวสวนสนุกกันเลยค่ะเนี่ยกัดคัดเสร็จๆต่อไปถึงคันของเราแล้วนะทุกคนแล้วนาทีการตื่นเต้นก็จะมาเด็กกรี๊ดมาก แต่คุณแม่ไม่รู้จะใส่เสียงยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดน้ำไม่ทั่วแล้วแล้วก็ล้างขัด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 กันไป นะคะ เนี่ย กำลังจะมาแล้วทุกคนค่ะ มีคลิปกระโดดถึงตาของเราแล้วนะคะ เข้าไปในอุโมงค์เลยค่ะ ขับตรงจอดแล้วก็พับกระจกรถเรียบร้อยค่ะ เตรียมพร้อมผจญภัยค่ะ เด็กๆก็ฉีดโฟมมาเต็มรถเลยเด็กๆก็กรี๊ดกันแบบกรี๊ดกันวิ่งไปวิ่งมาในรถค่ะสนุกกันใหญ่เลยค่ะสองสาวอ๋อต่อไปเขาเป่าลมแล้วเป่าลมแล้วนะคะ เป่าลมให้รถเราแล้วนะคะ แล้วก็เป่าลมเสร็จแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกค่ะ ก็จะมีพวกพี่ๆนะคะ มีพนักงานสามคนค่ะสะดวกสบายมากเขาก็จะมาฉีดลมเป่าลมเช็ดให้สะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เด็กๆก็คุยกับพวกพี่ๆไปเซฮัลโหลกันไป พี่ก็เช็ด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 กันไปนะคะอยากเช็ดกันรอบนึงแล้วก็คราวนี้ของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรถเราก็สะอาดใสแจ๋วเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ก็เช็ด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 ค่ะใครชอบคลิปที่เราทำนะคะฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ